นี่นะครับเรามาถึงบ้านแม่บุญนะครับ ลูกค้าที่เชียงรายนะฮะ นับทีละตัวเลย หนึ่ง อันนี้สอง สาม สี่ ห้า
อืม
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16
ลำไย
17 18
Không
19 20
ใส่ ไป
21 22 23 24
5
25 26 27 28นะครับ 29 30 30ตัวพอดี
ไม่แถม
นะ ฮะ
ไม่แถมเลยเนาะ
โอ้หมดเลยครับ หมดเกลี้ยงเลย นี่คือชุดใหญ่ชุดสุดท้าย ของเชียงราย
แล้วเขาไปเลี้ยงไหนมานี่
ก็ เพิ่งเอามาจากไอ้รัตนวาปีครับผม นี่ชุดสุดท้ายละ นี่นะครับป้าบุญ